วันนี้ประเดิมนะครับวันนี้ประเดิมประเดิมธูปครั้งแรกนะครับประเดิมธูปท้าวเวสสุวรรณครั้งแรกเนาะวันนี้เนาะนะครับ
มณีโชติบุญบาผู้ผ่านฟ้าพิพายับประดับฟัง
ประเดิมธูปครั้งแรกค่ำคืนนี้เนาะนะครับวันนี้ขอโชคขอลาภขอบารมีจากองค์ท้าวเวสสุวรรณเมตตาประทานพรเปิดทรัพย์เปิดบารมีเปิดโชคเปิดลาภเปิดวาสนาวันนี้ขอให้แนวทางจงเฮงจงปังด้วยเถิดนะครับ จงเฮงจงปังด้วยเถิดนะครับสาธุเด้อพอเอ่ยนะครับ
กินนุสันตระมโนวราโหสุริยังปมุญจติสังวิ
อ่ะนะครับขอ มงคลบารมีจงบังเกิดแก่ทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ
พี่โตวัน
จงบังเกิดแก่ทุกท่านที่เข้ามารับชมเนาะนะครับ
ท่าทิวันโต นะสุขังละเพพุทธคาถาพิคิโตมหิโนเจมุนเจยัง
อ่ะนะครับ
อินนุสันตระมโนวราโหจันทังปมุญจติสังวิสรุโป
วันนี้ในห้องนะครับในห้องบ้านซ้อมหมวยก็พากันเฮงปังกันเยอะเนาะนะครับ แต่บ้านซ้อมหมวยก็พากันเฮงปังกันเยอะวันนี้เฮงกันมากปังกันมากนะนะครับสายรูดนะครับรูดนะครับวันนี้จะรูดเป็นส่วนใหญ่เนาะนะครับ ค่ำคืนนี้มารอดูเลขธูปกันเนาะนะครับใครที่ยังไม่เข้าห้องนะครับ ไปที่หน้า TikTok นะนะครับทุกคนไปจิ้มลิงก์ตรงที่แอดแปะไว้เนาะสามารถเข้าไปในห้องกันได้นะครับ ทำไมเป็นละลาวันนี้เป็นเหนื่อยยังไงบอกไม่ถูกนะครับ จริงๆนะทุกคนวันนี้เป็นละลาเหนื่อยยังบอกไม่ถูกนะครับ อ่ะนะครับ สวัสดีทุกคนนะสิบสี่คนดูใครที่ยังไม่ได้เข้าห้องเนาะนะครับไปจิ้มลิงก์ตรงที่หน้า TikTok นะครับ สามารถเข้าห้อง วี พี มงคลบารมีเศรษฐีนคราชกันได้เด้อนะครับ
บุญอเนกอนันต์ ฤทธิหันกลาง
ธูปติดไหมเนี่ย
สมยาพิราบราชันบารมีพระเทวันโมมานใน
แป๊บนึงนะทุกคน นั่งดูตั้งนานนะครับ
มาลาย
วันนี้ขอพรวันนี้องค์พ่อท้าวเวสสุวรรณเด้อนะครับเปิดทรัพย์เปิดโชคเปิดลาภเปิดดวงเปิดวาสนาเปิดบารมีใครที่จะเอาแนวทางเลขธูปท้าวเวสสุวรรณไปเสี่ยงทายซื้อแนวทางค่ำคืนนี้นะครับขอให้ปังทุกคนขอให้ทรัพย์จงไหลมาเทมาขอบารมีองค์ท้าวเวสสุวรรณประทานทรัพย์ให้ด้วยเถิดนะครับ
ที่เท เบิกนามมาเยอะพระองค์เอ๋ย มาเยอะพระองค์เอ๋
อ่ะนะครับ
ย
มารอลุ้นดูธูปท้าวเวสสุวรรณกัน
พุทธังองค์พระพิราพังขอเอหิจงมาธัมมังองค์พระพิราพังขอเอหิจงมาสังฆังองค์พระพิราพังขอเอหิจงมา
อ่ะนะครับ ใครยังไม่เข้ากลุ่มนะนะครับเข้าไปที่หน้า TikTok ของแอดนะครับ
สังโฆสิทธิ
ไปจิ้มลิงก์กันได้เด้อนะครับ
สุขะชัยยะชัยยะลาภะลาภะสัพพะธัมมานังปสิทธิเมปสิทธิเตพุทโธสวัสดีมิชัยธัมโมสวัสดีมิชัยสังโฆสวัสดีมิชัย
อ่านะครับ สวัสดีทุกคนนะนะครับ บ่ามันตึงนะทุกคนรู้สึกแบบ
อิมังปฏิปังสุรังคันทังอธิฐามิ
ปวดขึ้นมาหัวนิดๆหน่อยๆนะครับ ไหล่ตึง ยังไม่เคยไปนวดสักทีนะนะครับ ยังไม่เคยไปนวดสักทีเนาะนะครับ ไหล่มันตึง พอไหล่มันตึงปุ๊บอย่างเงี้ยนะครับ มันลังมามาอย่างที่หัวเราเนาะ มันลังมาที่หัวเรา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 รู้สึกแบบ มันตึงๆนะครับ อ่ะนะครับ เลขธูปตัวแรกโผล่ขึ้นมาแล้วนะครับ เลขธูปตัวแรกตัวแรกโผล่ขึ้นมาแล้วนะครับ นะครับ
อดีตชาติปางนั้นเวสสุยานเทพบุตรกายาของคนดนดวงมาลาไพสวนทรงสั่งฟังพระบัญชา จุติลงมา ลงกาธานีรวมท้องเดียวกับทศกัณฐ์ยันตีโหรา
อ่ะนะครับ
มณีผู้มี
<coughs> ใครที่ยังไม่มีที่ซื้อนะนะครับ
วิชาประทานแหวนวิเศษสิทธิ์เนตรดวงตา
คลิกเข้าไปที่หน้าลิงก์ TikTok เนาะที่ แปะลิงก์ไว้นะครับในในห้องวี
ทั้งสามดวงตา
ไอ พี มงคลบารมีเศรษฐีนาคราชนะครับ
เห็นแก่ วิมานแม้กระทั่ง
จะมีนะครับจะมีบ้านซ้อมหมวยคอยดูแลทุกคนอยู่นะครับ
อดีตรวมถึงอนาคต พิเพกเห็นหมด จุดแดงนะทำนายด้วยความหวังดีบอกชื่อบุตรธิดาไป
สามารถซื้อแนวทางในกลุ่มกันได้นะครับสามารถซื้อแนวทางในกลุ่มกันได้นะครับ
จึง
ในกลุ่มวี
ทำนาย
ไอ พี มงคลบารมีเศรษฐีนาคราชนะครับ
ให้บอกจากเมืองแล้วสว่างไปทำกับพระรามทรงสีทรงจากเข้าตีหักวงลงกาคอยทำนายทายทักชิงรักคืนมาผู้ใดบูชาจะหนุนดวงโชคดีดวงจะไม่ตกตำหนุนนำชีวิต
มีบ้านซ้อมหมวยคอยดูแลทุกคนอยู่นะครับมีมีบ้านซ้อมหมวยนะครับคอยดูแลทุกคนอยู่เนาะนะครับ โอ้เลขธูปชัดดีมากเลยนะ แต่รู้สึกว่า ธูปมันแน่นนะครับ ธูปแน่นมากเลยนะนะครับ
นำทางพระสิทธิ
การเผาไหม้ของธูปเนี่ยรู้สึกว่า
นั้น สิ่งนั้นใช้สห
เขาจะอัดธูปมาแน่นมากเลยนะนะครับ
พระนี่เป็นสิ่งแก่
นะครับ
ทาน
เจ็ดมาอีกแล้วนะครับ
ชั่วกา
ธูปนี้เขาแบบอัดมาแน่นนะทุกคน
ลนาน
อัดมาแน่นมากเลยนะนะครับ อ่ะนะครับ ขออนุญาตเผาอีกรอบหนึ่งเนาะนะครับ
พิเศษโหราจารย์เว
อ่ะเจ็ดนะครับ
สุยานเทพบุตรทรงยักษา
เจ็ดมาอีกแล้วเนาะนะครับเจ็ดมาอีกแล้วเนาะนะครับ เจ็ดมาอีกแล้วเนาะนะครับ
โนมทำนักปัญญา
มารอลุ้นกันทุกคนนะครับ มารอลุ้นดูแนวทางกันนะครับค่ำคืนนี้ขอบารมีองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ
ตำรา ของ ปัน เกสี
เปิดโชค เปิดลาภเปิดวาสนา
ประบา
เปิดเงินทอง วันนี้ขอบารมีองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณเมตตาประทานทรัพย์ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมแอดนะครับ นะครับ วันนี้นะครับใช้เป็นธูปท้าวเวสสุวรรณในการเบิกทรัพย์ เบิกบุญ เบิกบารมี เบิกโชค เบิกลาภนะครับ ค่ำคืนนี้ขอบารมีองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณเมตตาประทานพร วันนี้ใครปรารถนาที่จะเสี่ยงทายตั้งแต่ค่ำคืนนี้เป็นต้นไปขอให้ปังๆด้วยเถิดสาธุเด้อนะครับ อิติปิโสภควายะมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอหังสุกโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายขพันตาภัทภุริโตเวสะพุสะพุทธังอลังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะข้าพเจ้าในนามกลุ่ม วี ไอ พี มงคลบารมีเศรษฐีนคราชข้าพเจ้าขอให้องค์พ่อท้าวเวสสุวรรณได้โปรดเมตตาบันดาลโชคลาภให้แก่ข้าพเจ้าตลอดจนคนที่เข้ามารับชมไลฟ์ตลอดจนคนที่อยู่ในห้อง วี ไอ พี มงคลบารมีเศรษฐีนคราชขอให้การเสี่ยงทายจุดเลขธูปมงคลนี้จงเป็นไป ด้วยเถิดนะครับจงเป็นไปด้วยความสำเร็จจงเป็นไปด้วยความเฮงความปังด้วยเถิดสาธุนะครับขอให้มาเน้นๆนะครับ วันนี้ขอบารมีองค์พ่อท่านประทานทรัพย์นะครับประทานทรัพย์เปิดบุญเปิดบารมีเนาะนะครับเปิดบุญเปิดบารมีนะครับ องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับมีบทบาทมากในในพระพุทธศาสนานะครับมีบทบาทมากนะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะครับไม่ว่าจะเป็นการขจัดปัดเป่าคุณไสยมนต์ดำสิ่งที่ไม่ดี พูดผีปีศาจสัมภเวสีแม้กระทั่งแม้กระทั่งอ่าพวกอวิชชานะครับแม้กระทั่งพวกอวิชชานะครับคุณไสยมนต์ดำสิ่งที่ไม่ดีนะครับองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับขจัดปัดเป่านะครับ ท่านเป็นเทวดาที่อยู่ในชั้นจตุมหาราชิกานะครับเป็นเทวดาที่มีอำนาจที่มีฤทธิ์นะครับ เป็นหัวหน้าของฝูงผีฝูงปีศาจทั้งปวงนะครับท้าวเวสสุวรรณจึงมีบทบาทมากนะครับในการควบคุมดวงจิตดวงวิญญาณที่ไม่ดีนะครับดังนั้นท้าวเวสสุวรรณจึงเป็นจตุมหาราชิกาเป็นมหาราชแห่งพญายักษานะครับที่ปกปักรักษาคุ้มครองทางทางด้านทิศเหนือนะครับ ดังนั้นทิศเหนือจึงมีท้าวเวสสุวรรณคอยคุ้มครองรักษานะครับ ท้าวเวสสุวรรณนะครับเปรียบเสมือนนะครับไฉสิงเอียะนะครับเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภเช่นกันนะครับใครที่ดวงชะตาราศีไม่ดีดวงไม่เปิดนะครับโชคลาภไม่เปิดเนาะนะครับสามารถขอพรองค์ท้าวเวสสุวรรณได้นะครับองค์ท้าวเวสสุวรรณจึงมีบทบาทมากในการแก้ไขดวงชะตาบางคนมีอ่าบางคนเชื่อในเรื่องสิ่งที่ไม่ดีติดตามหรือบางคนเชื่อในเรื่องที่ว่าโดนคุณไสยโดนมนต์ดำลมเพลมพัดนะครับดังนั้น ควรบูชาท้าวเวสสุวรรณเพื่อแก้ไขในสิ่งที่ไม่ดีรวมกระทั่งนะครับ ดวงชะตาที่ไม่ดีเนาะนะครับท้าวเวสสุวรรณนะครับท่านจะคุ้มครองรักษาเบิกทรัพย์เปิดทรัพย์เปิดบารมีเปิดโชคเปิดลาภขจัดปัดเป่าคุณไสยมนต์ดำสิ่งไม่ดีนะครับ ออกจากชีวิตนะครับ
เป็นเขาเฝ้าอยู่
ดังนั้นท้าวเวสสุวรรณจะมีบทบาทมาก อย่างใน
เขาอยู่
อ่า
อีสานราช
หลักๆที่มีชื่อเสียงณตอนนี้เนาะนะครับที่มีชื่อเสียงณตอนนี้คือวัดจุฬามณีนะครับ วัดจุฬามณีนะครับ ตอนนี้ก็คือจะดังเรื่ององค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับเหรียญรุ่นแรกที่เป็นเหรียญจำปีนะครับท้าวเวสสุวรรณนี่คือจะจะดังมากนะครับท้าวเวสสุวรรณเนาะนะครับ อย่างวัดศรีสะทองก็จะขึ้นชื่ออ่า พระราหูนะครับ
สิบสอง
อย่างวัดพระธาตุวายโยก็ขึ้นชื่อหลวงพ่อปลดหนี้นะครับ หลายหลายที่ก็จะมีสิ่งดีๆนะครับ ทุกที่ดีหมดแหละนะครับ ทุกที่ดีหมดนะครับ
รามวัน
แล้วแต่ว่า
เลกอเนกเตโซ
อะไรจะขึ้นชื่อนะครับ
โนชัยยมังคลา
โอสาธุอนุโมทนาบุญด้วยเด้อนะครับวัดจุฬามณีนะครับมีองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ วัดนี้นะครับมีดวงจิตดวงบารมีพูดแล้วขนลุกนะครับ มีดวงจิตดวงบารมีองค์ท้าวเวสสุวรรณคอยคุ้มครองรักษานะครับ ดังนั้นเนาะนะครับใครที่ดวงชะตาราศีไม่ดีดวงไม่เปิดนะนะครับดวงไม่เปิดนะนะครับ ให้ทุกคนนะครับ จุดธูปกลางแจ้งนะครับสามสิบหกดอกนะครับหรือใช้เป็นบทบูชาดวงชะตาก็ได้ หรือว่าจะขึ้นธูปสามสิบหกดอกกลางแจ้งนะครับสวดบทองค์ท้าวเวสสุวรรณ นะครับก็ได้เช่นกันนะครับ อิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายักขพันตาภัททุริโตเวสพุสะพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะนะครับทุกคนสามารถใช้บทนี้ได้ หรือใช้หรือหรือว่าจะใช้เป็นบทสวดหัวใจ ของท้าวเวสสุวรรณก็ได้ก็คือเวสพุสะเวสพุสะเวสพุสะนะครับ
วาจอมไทย
สามารถใช้ได้นะนะครับบทนี้นะนะครับ พอสวดจบนะครับบทสวดท้าวเวสสุวรรณเนาะนะครับแล้วก็ข้าพเจ้า นางนี้นางสาวนี้ข้าพเจ้าสมมติอ่ะข้าพเจ้าชื่อมงคลบารมีเศรษฐีนคราชเกิดยี่สิบห้าสิงหาคมสองห้าสามศูนย์ ปีเถาะ
ท้าวเวปา
ข้าพเจ้าขอบูชาดวงชะตานี้ขอบารมีองค์ท้าวเวสสุวรรณได้โปรดเมตตาเปิดดวงชะตาเปิดราศี
ยอดนมวาย
เปิดทรัพย์เปิดบารมีให้ดวงชะตาชีวิตของข้าพเจ้าที่เป็นอยู่ณตอนนี้ ให้ดีขึ้นให้เจริญขึ้นให้มั่งมีสีสุขมากกว่าเดิมและก็ได้บุญกุศลใดที่ข้าพเจ้าได้กระทำมานั้นจงสำเร็จแก่องค์ท้าวเวสสุวรรณด้วยเถิดสาธุนะครับ เราก็อธิษฐานไปแค่นี้นะนะครับขอสิ่งดีๆขอให้ดวงชะตานี้ข้าพเจ้าขอฝากไว้กับองค์ท้าวเวสสุวรรณ ขอท้าวเวสสุวรรณได้เปิดได้โปรดเมตตาเปิดดวงชะตา ราศีเปิดดวงวาสนาเปิดดวงเงินทองเปิดชะตาชีวิตใหม่ของข้าพเจ้าให้ดีขึ้น
ดำนิน
ขอมงคลบารมีสิ่งดีๆจงเข้ามาในชีวิตของข้าพเจ้า และเราก็ปักธูปลงไปกลางแจ้งสามสิบหกดอกนะครับเพื่อขอพร องค์ท้าวเวสสุวรรณ
ยังขาว
เปิดทรัพย์เปิดดวงเปิดบารมี ต้องไปไหว้หลวงพ่อเนื่องด้วยนะครับใช่ครับหลวงหลวงพ่อเนื่องนะครับ
เทศเท้า
ต้องไปไหว้หลวงหลวงพ่อเนื่องด้วยนะนะครับถ้าไม่ไหว้หลวง
ฟ้าพญา
หลวงหลวงพ่อเนื่องเนี่ยก็ถือว่าเหมือนเหมือนเหมือนไปไม่ถึงเช่นกันนะครับนะครับ ต้องไปขอพรหลวงพ่อเนื่องด้วยนะครับ
กินนุสันตระมาโนวาราหุสุริยังปมุญญสีสังวิครุโป
นะครับ
อาคัมมกินุพิโตวาติสสีสีสัตถาเมทะเล
นะครับ สาธุขอให้เปิดบารมีให้ลูกด้วยตอนนี้ข้าพเจ้านางสาว
คาถาพิชิโตมหิโนเจมุนเจยะสุริยังสี
กนกวรรณแก้วคงสาธุนะครับขอวันนี้องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับเปิด
กินนุสันตระ
ชื่อเปิดดวงชะตาเปิดราศีเปิดบารมีนะครับให้นางกมล
อาคัม
นางกนกวรรณแก้วคงนะครับให้ดวงชะตาราศีเปิดนะครับ
เมทะเลพุทธาชีวันโตนะสุขังละเพพุทธคาถาพิชิโตมหิโนเจมุนเจยะ
ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยมีบทบาทมากนะนะครับมีบทบาทมากในหลายๆหลายๆด้านนะครับ แม้กระทั่งน้องชายของแอดนะนะครับแอดเนี่ยนะครับแอด แอดกับน้องเนี่ย จะยืนกันคนละขั้วนะครับ แต่ก็เป็นสิ่งดีๆ แม่มีลูกอยู่สองคนแอดเป็นคนโตแล้วก็มีน้องชายอีกคนหนึ่งนะครับ แอดจะเป็นคนที่บูชาพญานาค แต่น้องชายจะเป็นคนที่บูชาพญาครุฑ ครุฑล้วนๆนะครับแอดนาคล้วนๆนะครับ
บรม
อืม
โอยาสาปะไพระวังเอก
นะครับ แอดนี่คือจะฉีกมายังพญานาค
สมบูรณ์
นะครับแต่น้องชายจะฉีกไปยังพญาครุฑนะครับ
เรศเทหะ
คือสองคนนี้แบบเกิดมาแบบ
สมยา
เหมือนเกิดมาในตำนานอะนะครับ
บารมี
เหมือนเกิดมาในตำนานครุฑกับนาค
โมมานใดมา
<laughs> น้องนี่น้องน้องคือจะไม่ไปสายนาคเลยนะน้องจะไปครุฑอย่างเดียวนะครับ ไปอยู่ในโซนครุฑเลยนะนะครับ
ดานนาฏศิลป์
แอดก็อยู่ในโซนพญานาคนะนะครับ
เสงปีเส
วันก่อนนะพูดกันอยู่นะครับพอดีนะครับสวัสดีนะครับผม
แล้วจัง
น้องชายจะไปสัก พญาครุฑนะครับ
เบิก
บอกว่าจะไปสักครุฑยุทธนาคหึ
พระองค์
ไอเราก็หึ แต่ว่ามึงนี่เนาะ <laughs> คือจะไปสักสักครุฑจับนาคนะครับ
เจอพระ
นะครับโอ้เก่งเติมนะ
มังพุทธังองค์พระพิราพังขอเอหิจงมาธัมมังองค์พระพิราพัง
นะครับ ถอดเหล็ก
จงมาสังฆังองค์พระพิราพังขอเอหิจงมา
ถอด ถอดดัด ถอด ดัดเหล็กฟันออกแล้วน่ารัก
พุทโธสิทธิฤทธิธัมโม
นะครับอ่ะนะครับ
สังโฆสิทธิฤทธิ
<laughs> นะครับ
สุขะ
สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนนะครับ
พังธรรมานังปฏิทิเมปฏิทิเตพุทโธสวัสดีมิใช่ธัมโมสวัสดีมิใช่สังโฆ
วันนี้นะทุกคนนะครับวันนี้เนาะเรามาดูนะครับมาดูธูปนะครับท้าวเวสสุวรรณนี่เป็นธูปแรก นี่เป็นธูปแรกที่แอดเพิ่งได้มาในวันนี้นะครับ จุดประเดิมในค่ำคืนนี้ จุดประเดิมในค่ำคืนนี้นะครับ ไม่เห็นเลยมาไม่ทันอ่ะนะครับเจ็ดสองสี่ไหม สาธุนะครับ
ดีตชาติปางนั้นเว
จิตตั้งกายาวาจาอหังวันทาส่งน้อมนบนำผู้สูงทรงกาบองค์ยาเจ้า เอ๋ย สวรรค์สร้างแป้งทรงก่อเกิดเป็นองค์เทพีนางพญานาชินียาสีปฐมมาเอ๋ย ระหงบุมพชาติองค์นาชีสีบาดาลโลกปะกายผมงามตระการวังคำชะโนดเมือง